สำหรับประเด็นต่อมานี้เป็นเรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา คนร้ายนะครับก่อเหตุซ่อลอบซุ่มยิงสมาชิกอสที่เป็นชุดคุ้มครองครูนะครับช่วงนี้เราไปฟังคลิปวิทยุรายงานในพื้นที่ว่าต้องยกระดับรักษาความปลอดภัยก่อนครับ
ในการวสี่ สืบเนื่องจากวันที่สี่ที่ผ่านมาพื้นที่ตากใบพื้นที่ตากใบ เหตุวสิบเก้าเหตุวสิบเก้าเจ้าหน้าที่อส แจ้ง ทุกสถานี ให้เพิ่มความเข้มความระมัดระวัง ตั้งวสี่วสี่สามตรวจสอบ บุคคล สิ่งผิดกฎหมาย ยานพาหนะ ให้ละเอียดรอบคอบ แต่เวลานี้เปลี่ยนแต่เวลานี้จากคุณพลศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด
ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่นะครับสั่งให้ทุกหน่วยเฝ้าระวังความปลอดภัยหลังจากเกิดเหตุ ยิงชุดคุ้มครองครูนะครับช่วงนี้เราไปคุยกับพี่ชยงมณีรุ่งสกุลหัวหน้าศูนย์ข่าวเดนิวภาคใต้ตอนล่างนะครับสวัสดีครับพี่ชยงครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านครับผมเชยงครับ
พี่ชยงครับต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือน บี อาร์ เอ็น จะก่อความไม่สงบอย่างต่อเนื่องช่วงสายที่ผ่านมาพี่ยงช่วยสรุปให้ฟังหน่อยครับว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างครับ
ครับนะคือหนึ่งนะครับเราไล่ไทม์ไลน์นะครับ สถานการณ์ความไม่สงบของจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับรุนแรงขึ้นตั้งแต่ต้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับ โดยเฉพาะหลังจากที่มีไทม์ไลน์ว่าเราจะมีการไปพูดคุย สันติสุขกับ บี อาร์ เอ็น นะครับ เหตุการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยครับก็มีความรุนแรงต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับ จนถึงวันนี้นะครับ หลังจากที่เราพูดคุยเสร็จนะครับเมื่อวันที่หกที่เจ็ดนะครับเหตุการณ์ก็ไม่สงบลงนะครับสถานการณ์ในพื้นที่ก็มีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพุ่งเป้าหมายมาที่ กองกำลังท้องถิ่นของรัฐนะครับคืออาสาสมัครเนี่ยครับกลายเป็นเป้าที่ค่อนข้างจะชัดเจนรวมทั้งสัปดาห์ที่แล้วก็มีคนไทยพุทธนะครับกลายเป็นเหยื่อของสถานการณ์ไปหนึ่งราย สำหรับสถานการณ์อย่างนี้นะครับ ต่อเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับก่อนจะวิเคราะห์นะครับก็จะพูดถึงสถานการณ์วันนี้ก่อนนะครับวันนี้ตั้งแต่ตอนเช้านะครับ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นมานะครับก็มีเหตุการ ยิงเจ้าหน้าที่อาสาสมัครของอำเภอตากใบนะครับเสียชีวิตอีกจำนวนสองราย
อืม
นะครับเหตุเกิดที่ ถนนชลประทานนะครับตำบลพร่อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับผู้ที่เสียชีวิตก็เป็นรปภ.ครูนะครับเขาเรียกว่าชุดคุ้มครองครู ของชกตนะครับชกตก็คือชุดคุ้มครองตำบลนะครับของอำเภอตากใบ ก็ผู้เสียชีวิตก็มีอาสาสมัครสนธิยาชัยสิทธิ์และก็อาสาสมัครอมรทองบุญนะครับนอกจากจะเสียชีวิตแล้ว กองกำลังติดอาวุธของ บี ไอ เอ็น ก็ได้ยึดปืนพกทั้งสองกระบอกของเจ้าหน้าที่อสไปด้วย
อืม
นอกจากจะเกิดเหตุที่ตากใบแล้วนะครับในพื้นที่ของอำเภอจอยร้องนะครับก็มีเหตุการณ์วางระเบิดเพื่อเอาชีวิตของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.จอยร้องที่ตำบลไอปาแยนะครับด้วยวิธีการ ให้ แนวร่วมครับมาพ่นสีบนถนนนะครับพ่นสีบนถนนคำว่าเอกราชปัตตานีนะครับเป็นภาษา ยาวีครับเพื่อล่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.จอยร้องนะครับมาตรวจที่เกิดเหตุหลังจากที่รถของตำรวจสภ.จอยร้องมาตรวจที่เกิดเหตุครับคนร้ายซึ่งได้วางระเบิดแสวงเครื่องไว้แล้วในพื้นที่ดังกล่าวก็ทำการจุดระเบิดขึ้น
อืม
จุดระเบิดครับห่างจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ลงไปตรวจที่เกิดเหตุประมาณสิบห้าเมตรก็เลยทำให้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและก็รถยนต์ก็ไม่เสียหายนะครับนั่นคือสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนเช้านะครับแล้วก็ได้ฆ่าชีวิตของอสประจำอำเภอตากใบไปสองศพนะครับส่วนเจ้าที่ตำรวจครับปลอดภัยครับนั่นคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจาก ก่อนการพูดคุยสันติสุขและหลังจากการพูดคุยสันติสุขครับในรอบสองเดือนที่ผ่านมา
ครับ
ถามว่านะครับสถานการณ์อย่างนี้ครับวิเคราะห์ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับก็วิเคราะห์ได้จากสามประเด็นนะครับ ประเด็นแรกนะครับก่อนการพูดคุยสันติสุขครับสองวันก็ได้มีการ ยิงนายเวอาลีคอปเตอร์เวจิก ซึ่งเป็นอดีตแกนนำของขบวนการ บี ไอ เอ็น ที่เคยมีค่านำจับหนึ่งล้านบาทเสียชีวิตนะครับที่ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส โดยที่หลังจากที่นายเวอาลีคอปเตอร์เสียชีวิต ขบวนการ บี ไอ เอ็น ก็ได้มี ไอ โอ ว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับในขณะที่หลักฐานในพื้นที่ยืนยันจากปลอกกระสุนปืนว่าเป็นปลอกกระสุนปืนที่เคยก่อเหตุยิงเจ้าหน้าที่รัฐและก็ยิงคนไทยพุทธนะครับแต่
ครับ
แต่ บี ไอ เอ็น เนี่ยก็มีการ ไอ โอ ว่าเจ้าหน้าที่รัฐเป็นคนกระทำ นะครับสองครับ เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในขณะนี้ครับมันจะเหมือนกับทุกครั้งก็คือก่อนที่จะมีการพูดคุยและขั้นต่อไปของเจ้าหน้าที่ระดับเทคนิคของทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายไทยกับฝ่าย บี ไอ เอ็น ซึ่ง คิดว่าจะมีการนัดประชุมและพูดคุยกันในรายรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ น่าจะเป็นวันที่หนึ่งมีนาคมที่จะถึงนี้
อืม
นะครับซึ่งทุกครั้งนะครับเวลาจะพูดคุยเนี่ยครับก็จะมีการก่อเหตุรุนแรงโดย บี ไอ เอ็น เกิดขึ้นเพื่อใช้ในการต่อรองในเวทีการพูดคุยตามที่เขาต้องการแล้วก็สามครับ ในวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับที่จะถึงนี้ นายเศรษฐาทวีสินนายก รัฐมนตรีครับมีกำหนดการที่จะลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ เป็นการลงพื้นที่ที่มีการค้างแรมในพื้นที่เช่นเดียวกับที่
อืม
นายทักษิณชินวัตรเคยทำสมัยที่เป็นนายกรัฐมนตรีทั้งสามประเด็นนี้ครับ
ครับ
ก็คือประเด็นที่จะมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นต่อไปนะครับ
อืม
ก็ ก็คิดว่า เป็นการก่อเหตุเพื่อแสดงตัวตนและก็เพื่อแสดงจุดยืนของขบวนการ บี อาร์ เอ็น ต่อการกระทำของเขาในพื้นที่และก็เป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ให้คนในพื้นที่ครับได้รับรู้ถึงการกระทำถึงตัวตนของ บี อาร์ เอ็น ครับ
ครับ
นะฮะ
พี่ชยงเดี๋ยวทีมงานช่วยขึ้นรูป ตอนจุดพ่นสีกับจุดระเบิดหน่อยนะครับพี่ชยงช่วยวิเคราะห์ หน่อยครับว่าในส่วนที่เขาพ่นสีกับจุดระเบิดเนี่ยมันเป็นกับดักที่เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยก็พอจะทราบล่วงหน้าแล้วใช่ไหมครับ
คือโดยปกตินะครับเจ้าหน้าที่จะทราบครับว่าเวลามีเหตุเกิดขึ้นแล้วก็แจ้งให้เข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุนะครับจะระมัดระวังในการที่ฝ่ายตรงกันข้ามนะครับจะดัก ระเบิดแสวงเครื่องเอาไว้นะครับ ระเบิดแสวงเครื่องของฝ่ายตรงกันข้ามนะครับเวลาเขาปฏิบัติการครับเขาจะทำอย่างน้อยสามชุดนะครับ
ครับ
อย่างสมมติว่าชุดแรกนะครับ เป็น เป็นระเบิดที่จุดระเบิดเกิดขึ้นแต่ชุดที่สองที่สามครับยังไม่ระเบิดเมื่อเจ้าหน้าที่รัฐนะครับเดินเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุจากจุดแรกครับ
อืม
เขาก็จะกดระเบิดจุดที่สองจุดที่สามเพื่อเป็นการเอาชีวิตของเจ้าหน้าที่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้โดยตลอดนะครับ
อืม
แต่ครั้งนี้ครับมันมีระเบิดแค่จุดเดียวซึ่งนะครับก็วิเคราะห์ได้ว่าเป็นการทำที่หวังผลและไม่หวังผลไปในตัวครับนะฮะก็คือหวังผลก็คือให้มันระเบิดแล้วก็ถ้าหากว่าสามารถทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ก็ดีแต่ถ้าไม่มีการบาดเจ็บและเสียชีวิตก็ได้สร้างสถานการณ์ให้เห็นว่ามีการวางระเบิดเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับสิ่งที่ฝ่ายข่าวเนี่ยเขาได้เตือนมาก็คือเขาบอกว่าวันนี้ครับในพื้นที่หลายอำเภอของจังหวัดนราธิวาสนะครับ ได้มีการประชุมกันนะครับของ กองกำลังติดอาวุธแล้วก็เขาวงเล็บว่าหน้าขาวนะครับคำว่าหน้าขาวเนี่ยหมายถึงว่าเป็นกองกำลังติดอาวุธของ บี อาร์ เอ็น ที่ยังไม่มีประวัติในการก่อเหตุนะครับ
ครับ
เข้ามาบรรจุอยู่ในกองกำลังแล้วแล้วก็ได้มีการรวมตัวกัน ประมาณหกสิบคนที่สวยปาดีที่ละแงะสี่สิบคนครับมีอาวุธครบมือนะครับก็เคลื่อนไหวอยู่ในจอยร้องหรือเสาะศรีสาครและพื้นที่อื่นๆตรงนี้นะครับที่ หน่วยงานความมั่นคงเนี่ยครับวันนี้ก็ต้องมีวิทยุเตือนในพื้นที่ของทุกอำเภอของจังหวัดนราธิวาสครับให้ระวังและป้องกันการก่อเหตุครับ
ครับพี่ยงหลายคนเขาเป็นห่วงอย่างนี้ไอ้เรื่องระเบิดเนี่ยทางฝ่ายความมั่นคงของเราเนี่ยมีเครื่องตัดสัญญาณระเบิดไหมครับ
มีครับแต่มันมีไม่มาก นะครับเครื่องตัดสัญญาณระเบิดเนี่ยเราต้องทราบว่า
อืม
เขามีการวางระเบิดก่อนนะครับเราถึงจะใช้เครื่องตัดสัญญาณเครื่องตัดสัญญาณของเราที่มีอยู่วันนี้ครับใช้ในการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ระดับสูงในการเข้าพื้นที่นะครับเครื่องตัดสัญญาณเนี่ยครับไม่ได้มีทุกโรงพักนะครับ
อืม
โรงพักต่างๆเนี่ยครับไม่มีเครื่องตัดสัญญาณนะครับไม่มีเครื่องที่จะไปตรวจระเบิดแต่มีเจ้าหน้าที่ที่สามารถที่จะเก็บกู้ระเบิดได้นะครับ
อืม
นะเพราะนั้นเนี่ยเนี่ยครับเราจะ ขาดแคลนอุปกรณ์เหล่านี้พอสมควรผมก็ยกตัวอย่างครับว่า จากอำเภอเมืองจังหวัดยะลาไปถึงอำเภอบันนังสตาระยะทางสามสิบกิโลเมตรครับ ในอดีตนะครับมีหลุมระเบิดทุกๆกิโลเมตรครับแต่โรงพักบันนังสตาไม่มีเครื่องมือในการที่จะตรวจสอบและตัดสัญญาณระเบิดครับ นะ
อืม
นี่คือสถานการณ์ ของ
ครับพี่ยงครับยังอยู่ไหมครับ อ่าสัญญาณหายนะครับเดี๋ยวต่อ สายพี่ชยงอีกรอบหนึ่งนะครับสัญญาณหลุดไปแต่เราก็ เป็นห่วง พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับก่อเหตุนี้ถี่ๆกันเลยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วมาจนถึง วันนี้วันนี้พ่นสีล่อด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็ วางระเบิดซ้ำนะครับแต่ว่าโชคดีว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ระวังตัวรู้ทันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาคุยกับพี่ชยงอีกรอบหนึ่งนะครับพี่ยงครับเมื่อกี้สัญญาณหลุดไปครับพี่
ครับ
อ่ะมันต่อที่ประเด็นที่เครื่องตัดสัญญาณอย่างนี้แสดงว่าวันที่นายกเศรษฐาลงไปเนี่ยเขาก็ต้องเอาเครื่องตัดสัญญาณเนี่ยไปรักษาความปลอดภัยนายกด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนครับถ้าว่ามีนายกรัฐมนตรีมีผบทบมีผบตรมานะครับกรมนภาคสี่ส่วนหน้าก็จะจัดกำลังชุดใหญ่ในการรักษาความปลอดภัยนะครับทั้งกำลังเท้าทั้งกำลังในจุดล่อแหลมแล้วก็ กำลัง เครื่องมือตัดระเบิดตัดสัญญาณโทรศัพท์ตัดสัญญาณต่างๆนะครับในขบวนนะครับก็จะมี เป็นคณะใหญ่เลยนะครับ
อืม พี่ยงครับอย่างนี้ถามอีกประเด็นหนึ่งไอ้เรื่องระเบิดเนี่ยเขาเตรียมการล่วงหน้าเนี่ยก็คือก่อนคืนเกิดเหตุหรือว่าเขาเตรียมมาหลายวันแล้วก็เขาตั้งเวลาไว้ครับ
คือปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาใช้ระบบทำเร็วเคลมเร็วครับนะก็คือประกอบเสร็จถ้าจะ วางระเบิดในตอนเช้าก็จะประกอบตอนเช้าเลยนะครับ
อืม
จะไม่เหมือนในอดีตในอดีตเนี่ยเราสามารถที่จะไปรู้แหล่งที่เขาจะใช้ในการประกอบระเบิดได้เราสามารถที่จะไป แก้ปัญหาหรือว่าไปจับกุมหรือว่าไปสืบค้นในแหล่งที่เขาประกอบระเบิดเพื่อป้องกันได้แต่ในระยะหลังไม่ได้ครับ ในระยะหลังครับชุดเก็บกู้ระเบิดชุดประกอบระเบิดครับประกอบเสร็จเนี่ยไอชุดที่รับระเบิดมาวางก็จะเอามาทันทีนะครับแม้แต่การทำคาร์บอมในระยะหลังๆครับ
อืม
สมมุติว่าถ้าปล้นรถตอนหกโมงเช้านะครับไม่เกิน สามชั่วโมงต่อไปครับรถคันนั้นก็จะทำเป็นคาร์บอมและก็จะจุดระเบิดทันทีนะครับเขาเรียกว่าทำเร็วเคลมเร็วหนีเร็วนะครับ
อ่า ครับแล้วก็อย่างระเบิดแสวงเครื่องครับพี่ชัยยงอย่างเงี้ยไอ้ถังแก๊สในพื้นที่เนี่ยเขามีการควบคุมเป็นพิเศษไหมครับ
คือเล่าให้ฟังนะครับเราเนี่ยทำอะไรแบบตามหลังของกระบวนการ เริ่มแรกที่สุดนะครับขบวนการเนี่ยครับจะใช้ถังดับเพลิงนะซึ่งมีแขวนอยู่ทุกคนทุกหน้าบ้านนะครับในตัวเมืองเป็น
อืม
ที่ประกอบระเบิดแสวงเครื่องนะครับยุคนั้นเราก็เลยยึดถังดับเพลิงกลับหมดครับ คนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยครับถูกเอาถังดับเพลิงกลับกลับไปสู่หน่วยของฝ่ายดับเพลิงหมดเลยเพราะกลัวว่าขบวนการจะใช้ถังดับเพลิงนะครับไปประกอบระเบิดนะครับพอถึงยุคที่ถังดับเพลิงไม่มีแล้วนะครับคราวนี้ครับ ฝ่ายที่ประกอบระเบิดก็ไปเอาถังแก๊สนะครับมาเป็นเครื่องมือในการติดตั้งระเบิดแสวงเครื่องกรมนภาคสี่ส่วนหน้าก็ออกกฎระเบียบใหม่ครับห้าม
อืม
บริษัทที่ขายแก๊สหุงต้มนะครับส่งแก๊สหุงต้มที่เป็นถังเหล็กเข้ามาขายในพื้นที่สามจังหวัดนะครับแต่ให้ส่งเข้ามาด้วยการบรรจุในถังคอมโพสิตแทน
อืม
นะครับ นะก็จบไปนะครับคราวนี้ มีอยู่ยุคหนึ่งอีกครับ ถังขยะที่ตั้งอยู่ในหน่วยราชการในที่หน้าบ้านเนี่ยครับก็กลายเป็นว่าคนร้ายเอาระเบิดมาใส่ถังขยะไว้เราก็สั่งให้เทศบาลเก็บถังขยะหมดครับตอนนั้นก็ไม่มีถังขยะใช้
อืม อืม
วันนี้ครับ ถังแก๊สและก็กล่องที่ในการ ทำระเบิดแสวงเครื่องครับส่วนใหญ่ไม่ได้เอามาจากในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับเอามาจากประเทศเพื่อนบ้านครับ
อ้าว
ครับ
เป็นอย่างนั้นไป
ครับเป็นส่วนใหญ่จะเป็นกล่องเหล็กครับนะ
อืม
ถังแก๊สเนี่ยมีน้อยจะเป็นกล่องเหล็กนะครับแล้วก็ ระยะหลังนะครับก็จะมีการทำไปบอมนะครับไปบอมก็คือเอา ไอ้ท่อแอปซลอนเนี่ยครับมาทำเป็นบรรจุระเบิดและใช้ขว้างใส่ฐานปฏิบัติการขว้างใส่เจ้าหน้าที่รัฐนะครับ นะนี่
อืม
จากไปบอมเนี่ยต่อไปเนี่ยครับเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะพัฒนาไปสู่ระเบิดแสวงเครื่องแบบไหนนะครับ
อ่ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเราก็ก้าวตามตามท้ายเขาอยู่เพราะว่าอย่างว่านะพี่ชยงคือชายแดนเนี่ยมันซีลไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงเขาก่อเหตุมาเขาข้ามกลับไป เมื่อวานสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่ชยงพูดถึงเรื่องคนไทยพุทธที่อยู่ในสถานการณ์ที่หวาดกลัวนะครับ เห็นว่าทางแม่ทัพภาคที่สี่ไปเป็นประธานพิธีทอดผ้าป่าที่อำเภอลือสอจังหวัดนราธิวาสด้วยเหรอครับพี่ชยงครับ
ครับคือเอ่อเรื่องของการทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับมัน แผนแผนหนึ่งในการแผนที่จะสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคนไทยพุทธนะครับก็เป็นหน้าที่ของกรมนภาคสี่นะครับคือท่านแม่ทัพแล้วก็เป็นหน้าที่ของเลขาธิการศูนย์อำนวยการจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ผลัดกันไปผลัดกันมาในการไปทำหน้าที่เป็นประธานในการทอดผ้าป่าทอดกฐินและก็ในเรื่อง วันสำคัญต่างๆทางศาสนาพุทธนะครับก็ทำกันอยู่อย่างนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจ เพราะวันนี้นะครับวัดจำนวนหนึ่งในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้บางวัดก็ไม่มีภิกษุสงฆ์จำพรรษานะครับจะต้องให้ทหารเนี่ยครับเข้าไปตั้งศูนย์อำนวยการหรือว่าฐานปฏิบัติการอยู่ในวัดเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะได้พิทักษ์วัดเอาไว้อย่าให้เป็นวัดที่เป็นสิ่งที่รกร้างนะครับ นะก็แก้ปัญหากันมาอย่างนี้โดยตลอดครับแต่ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็เป็นเหตุที่ทำให้คนที่จะเป็นพระภิกษุครับเดินทางมาจำพรรษาในพื้นที่น้อยลงและคนไทยพุทธเองก็ถดถอยนะครับหายไปจากพื้นที่หมดแล้วก็เลยทำให้มันกระทบถึงเรื่องของวัดเรื่องของศาสนาไปด้วยนะครับ
อ่ะพี่ยงมีแฟนๆรายการเขาฝากถามพอพูดถึงเรื่องไทยพุทธถดถอยเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ในพื้นที่ชายแดนใต้เนี่ยเวลาสมัครงานเวลาเรียนเนี่ยเขารับแต่คนมุสลิมก็เลยเป็นหนึ่งในสาเหตุให้ไทยพุทธเนี่ย ถดถอยทำมาค้าขายก็ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนไอ้นี่ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงครับในพื้นที่ครับ
คือหนึ่งอะครับ ในพื้นที่เราอะครับโรงงานอุตสาหกรรมมีน้อยนะครับแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมเองเนี่ยเขาก็มีนโยบายในการสร้างประชาชนเป็นรั้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยครับ
อืม
ในการที่จะรับคนงานเนี่ยเขาก็จะรับจากคนที่มาฝากก็คือผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับเพราะถือว่าถ้าเอาลูกหลานของคนเหล่านั้นเข้ามาทำงานเนี่ยมันก็จะได้เป็นเกราะป้องกันโรงงานเขาได้อีกขั้นหนึ่งหรือว่าเหมือนกับว่าทำรั้วคนไว้นะครับแต่จริงๆนะครับก็ยังมีคนไทยพุทธนะที่เข้าไปสมัครงานอยู่ในพื้นที่จำนวนหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือเป็นแรงงานที่มีฝีมือนะครับแต่เพียงแต่ว่าคนไทยพุทธเองมันเหลือจำนวนน้อยมาก แล้วก็อีกอย่างนึงครับในธุรกิจต่างๆวันนี้ครับมันก็เปลี่ยนโฉมหน้า คนในพื้นที่ที่เป็นคนมุสลิมครับจากการเคยเป็น ลูกจ้างเนี่ยวันนี้เขาก็สามารถพัฒนามาเป็นเจ้าของธุรกิจได้แล้วนะเพราะเลยทำให้
อืม
ธุรกิจของคนไทยพุทธเองนะครับลดน้อยลงและก็โดยเฉพาะเป็นหลักธรรมชาติครับว่าเวลาเราเปิดร้านรวงค้าขายอะไรขึ้นมาครับมันก็จะมีคำว่าชาตินิยมนะครับเพราะนั้นเนี่ยครับเมื่อคนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยเขาก็จะไปซื้อจากร้านที่เป็นคนอิสลามด้วยกัน คนไทยพุทธเนี่ยครับก็เลยทำให้ถดถอยลงเรื่อยๆนะครับธุรกิจต่างๆเนี่ยครับที่เป็นการค้าขายก็ปิดตัวลงนะครับแต่ธุรกิจใหญ่ๆเช่น เอเย่นในการเป็น dealer ของ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ธุรกิจเหล่านี้ครับก็ยังอยู่ในมือของ คนไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่ครับ
อืมอ่ะอันนี้ก็ชัดเจนแต่ว่ามีผู้ชมฝากถามพี่ชยมอีกประเด็นหนึ่งคุยกันสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรื่องว่าคนไทยคนสยามเนี่ยที่อยู่ที่ทางมาเลเนี่ยไม่มีปัญหาเลย
ค่ะ
มาเลดูแลอย่างดีแต่ว่าเขาก็วิเคราะห์มาอีกมุมหนึ่งครับเป็นพี่น้องคนไทยมุสลิมเนี่ยแหละวิเคราะห์ว่าจริงๆเนี่ยรากเหง้าในชายแดนใต้ของเราเนี่ยเกิดจาก สมัยก่อนรัฐไทยกดขี่คนมุสลิมมาอย่างยาวนานจนทนไม่ไหวยกอาวุธ ขึ้นต่อสู้ อันนี้ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงครับพี่ชยงครับ
ข้อเท็จจริงอะครับมันถูกต้องครับแต่เมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนไปอะนะครับเราไม่สามารถควรที่จะยึดเอาประวัติศาสตร์นั้นเนี่ยครับมาใช้ในวันนี้นะครับในอดีตเนี่ยครับเรารู้เรารู้ว่าเราผิดนะครับตั้งแต่สมัยของท่านจอมพลป.พิบูลสงครามแล้ว ที่ใช้นโยบาย
อืม
กับพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยการที่ไม่ให้เขาเนี่ยครับไปเล่าเรียนคัมภีร์อัลกุรอานนะครับพยายามเปลี่ยนแปลงการแต่งกายของเขาให้เป็นแต่งกายแบบไทยนิยมหรือชาตินิยมนะครับ ปิดโรงเรียนตาดีกาปิดโรงเรียนสอนศาสนาทั้งหมดนะครับนั่นคือนโยบายที่เราเคยผิดพลาดมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีนโยบายจากพลเอกสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีการอุ้มฆ่านะครับครอบครัวของฮาจีสุหลงก็ที่หายไปก็ดีอะไรก็ดี
อืม
นะครับโตอิหม่ามอะไรที่ถูกกดดันที่ถูกเข็นฆ่าแล้วก็ต้องหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านสิ่งเหล่านั้นนะครับมันเป็นสิ่งที่เราเคยผิดพลาดมาในอดีตวันนี้เราก็แก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราเอาในเรื่องของอดีตเรื่องของประวัติศาสตร์มาพูดกันในวันนี้ครับปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้จะรับการแก้ไขไม่ได้ครับเหมือนกับผมเนี่ยครับขับรถชนคนตายแล้วอะครับ
อืม
ผมจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากยอมรับผิดแล้วก็ไปเยียวยาเขาและจะไม่ทำอีกต่อไปวันนี้นะครับหลายสิบปีที่ผ่านมา
อืม
เราพยายามแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอะไรที่เราผิดเราก็รับผิดอะไรที่เราเคยใช้นโยบายที่ไม่ถูกต้องวันนี้เราก็แก้ปัญหานะครับโดยเฉพาะศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผมก็เลยยังมองว่าเหมือนกับเรื่องกรณีตากใบอะครับ แต่ได้รับการเยียวยาไปแล้วแล้วก็ผู้เสียหายเนี่ยครับครอบครัวผู้อยู่หลังก็ไม่ติดใจแล้วก็ไม่ควรที่จะไปรื้อฟื้นคดีความขึ้นมาอีกเพราะผมคิดว่าปัญหาของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมันจบได้ด้วยการผู้ที่ทำผิดนะครับขอโทษเสียใจและก็ผู้ที่ถูกกระทำเนี่ยครับให้อภัยนะครับถ้าไม่ยึดถือหลักตรงนี้ครับปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับจิตประวัติศาสตร์ขึ้นมาพูดเมื่อไหร่ครับมันคือความโกรธแค้นมันคือความชิงชังนะครับที่เกิดขึ้นในหัวใจของคนครับ
อืม อืม อ่ะอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งครับพี่ยงฝากถามจากทางบ้านอีกเหมือนกันสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่ยงบอกว่าการข่าวของฝ่ายความมั่นคงของเราเนี่ยมีจุดโหว่เข้าไม่ถึงทำให้ตามหลัง บี ไอ เอ็น อยู่เสมอเนี่ยเขาก็เลยเสนออย่างนี้ว่า ถ้าเกิดว่าเราจ่ายรางวัลคนที่ให้เบาะแส บี ไอ เอ็น เนี่ย สำหรับชาวบ้านทั่วไปเนี่ยอย่างเงี้ยการข่าวของฝ่ายไทยเนี่ยมันจะพัฒนาดีขึ้นแล้วก็ป้องกันเหตุได้มากขึ้นหรือไม่ครับ
ยากครับนะฮะหนึ่งครับมวลชนในพื้นที่ที่ทำงานให้กับเราก็มีอยู่ส่วนหนึ่งแต่มันจิบมือเดียวแล้วก็ถ้าหากว่าฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยครับสืบทราบเมื่อไหร่ก็จะเสียชีวิตเมื่อนั้น นะครับวันนี้นะครับคนในพื้นที่เนี่ยครับซึ่งส่วนใหญ่เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นผู้นับถือศาสนาอิสลามครับ เขาอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับขบวนการแบ่งแยกดินแดนแต่เขาเนี่ยครับจำเป็นจะต้องรักษาชีวิตเขาและจำเป็นที่จะต้องอยู่ในพื้นที่นั้นโดยไม่สามารถที่จะอพยพออกจากพื้นที่ได้เพราะนั้นนะครับ ต่อให้เราเนี่ยครับให้รางวัลในการชี้เบาะแสยังไงอะครับเขาก็ ไม่ยอมที่จะมาร่วมมือกับเราหรอกครับนะ
อืม
ยกเว้นคนบางกลุ่มนะครับแต่เหตุผลก็คือเขามองถึงความปลอดภัยของเขาเป็นหลักผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะครับว่าวันนี้นะครับ วันนี้นะครับ เจ้าหน้าที่รัฐนะครับเดือนนึงครับเข้าไปเดินให้ประชาชนเห็นเนี่ยครับหนึ่งวัน แต่โจรเนี่ยครับมันยืนอยู่หลังหมู่บ้านชาวบ้านเนี่ยครับเดือนหนึ่งครบสามสิบวันนะครับเพราะนั้นนะครับใน
อืม อืม
ประชาชนเนี่ยจะยืนอยู่ข้างใครนะครับ
อืม
อย่างไรเสียประชาชนก็จะยืนอยู่ข้างโจรนะครับเพื่อความปลอดภัยเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ทำมาหากินต่อไปในพื้นที่นะครับ
อ่ะอันนี้ชัดเจนเลยเพราะว่า บี ไอ เอ็น ก็ไปกางเต็นท์นะพี่ยงอยู่หลังหมู่บ้านเลย
ครับ เขาเดินอยู่ทุกวันนะครับแล้วก็ในหมู่บ้านเขาจะรู้กันนะครับว่าในหมู่บ้านของเขาอะครับมีแกนนำ บี ไอ เอ็น อยู่กี่คนมีขบวนการอยู่กี่คนนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับเวลาคนที่เป็นสายข่าวให้เราถูกฆ่าตายอะครับคนข้างนอกไม่รู้ครับแต่คนในหมู่บ้านพวกเขาเองรู้ชาวบ้านรู้ครับว่าสาเหตุการตายของคนในพื้นที่ตายเพราะอะไรนะครับ
อืม อืม อ่ะพี่ยงประเด็นสุดท้ายมีฝากคำถามจากทางบ้านอีกเหมือนกันเรื่องโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาเราฝ่ายไทยสมัยก่อนเนี่ยช่วยมาเลเซียปราบแต่คำถามคือว่าทำไมฝ่ายเราต้องมารับ โจรจีนคอมมิวนิสต์เนี่ยมาอยู่ในประเทศเราเราไม่ผลักดันไปมาเลครับ
คืออย่างนี้ครับ ในอดีตเนี่ยครับหลังจากที่โจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาเนี่ยเข้ามาใช้แนวตะเข็บชายแดนไทยเป็นฐานที่มั่นนะครับเพื่อต่อสู้กับรัฐบาลมาเลเซียครับแรกๆนะครับก็ไม่มีผลกระทบกับไทยเท่าไหร่นะครับแต่พอระยะหลังๆครับ กองกำลังของโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาครับต้องกินต้องใช้ต้องหาเงินมาซื้ออาวุธนะครับ ต้องหาผู้สนับสนุนโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในแนวตะเข็บของจังหวัดสงขลาจังหวัดยะลาจังหวัดนราธิวาสนะครับก็เริ่มมาเก็บค่าคุ้มครองจากคนไทยพุทธครับจะไม่ใช่เฉพาะคนไทยพุทธครับคือมาเก็บค่าคุ้มครองจากธุรกิจทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ที่โจรจีนคอมมิวนิสต์มีอิทธิพลครับแล้วปรากฏว่าระยะหลังนะครับ อิทธิพลของโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาที่เข้ามาอยู่ในแนวตะเข็บของไทยเข้มแข็งขึ้นครับเก็บค่าคุ้มครองมาถึงอำเภอหาดใหญ่เลยครับ
โอ้
นะครับ แต่คนที่มีสวนยางทุกคนนะครับในอำเภอสะเดาในอำเภอหาดใหญ่อำเภอใกล้เคียงทุกคนจะต้องไปจ่ายค่าคุ้มครองให้กับโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาครับ
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาเนี่ยครับเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาทำผิดกฎหมายในประเทศไทยด้วยนะครับเพราะนั้นตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยกับมาเลเซียก็เห็นว่า ปัญหาของจีนคอมมิวนิสต์มาลายาเนี่ยครับเป็นปัญหาร่วมกันระหว่างไทยกับมาเลเซียพอมาเลเซียยื่นข้อเสนอมาครับให้เราช่วยเนี่ยครับเราก็ช่วยทันทีแต่เบื้องหลังมันก็มีนะครับในการช่วยในในยุคนั้นนะครับนี่มันผ่านไปแล้วในการช่วยในยุคนั้นนะครับมาเลเซียมอบเงินให้กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเรามา เจ็ดพัน ล้านครับ นะ
โอ้
ก็กลายเป็นเรื่องที่เราเลยช่วยมาเลเซียอย่างเต็มที่และอีกอย่างหนึ่งครับเรื่องสำคัญมากก็คือ หลังจากที่ผ่านการสู้รบกันมาหลายสิบปีอะครับ พรรคคอมมิวนิสต์มาลายาเนี่ยครับก็มองเห็นแล้วว่าเขาไม่มีความสามารถหรือว่าเขาไม่มีทางเลยที่จะทำอะไร กับรัฐบาลมาเลเซียได้พอรัฐบาลไทยเนี่ยครับเป็นบันไดยื่นไปให้เขาลงนะครับด้วยสันติวิธีเขาไม่ต้องต้องโทษเขาจะเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยและรัฐบาลไทยจะรับประกันความปลอดภัยเขาพร้อมทั้งดูแลเขาและจัดที่ทำกินให้เขานะครับเขาก็เลยตัดสินใจสลายกองกำลังทันทีนะครับเพราะเขามองไม่เห็นอนาคตในการต่อสู้ครับ
อืม
อืม
แต่ว่าอย่าง บี อาร์ เอ็น ของเราเนี่ยเงื่อนไขสำคัญอย่างที่พี่ชยงว่านะมาเลก็ต้องช่วยเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่มาเลต้องช่วยเราด้วยแต่เราต้องกล้าที่จะบอกกับมาเลเซียว่าปัญหาขบวนการแบ่งแยกดินแดนที่ก่อการร้ายในประเทศไทยอะครับเป็นปัญหาร่วมระหว่างเรากับมาเลเซียไม่ใช่เป็นปัญหาของเราอย่างเดียว
อืม
ครับ
อ่ะอันนี้ก็วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ชยงมากเลยนะครับพรุ่งนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์ในพื้นที่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ชยงครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ชยงมณีรุ่งสกุลนะครับหัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคใต้ตอนล่าง อ่ะฟังแล้วก็เหนื่อยใจอีกแล้ว
เหนื่อยใจค่ะ
เหนื่อยใจไหม
เหนื่อยใจสิ
เออแบบปัญหามันทับซ้อนกันหลายมิตินะแล้วก็
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นห่วงพี่น้องประชาชนในพื้นที่จริงๆว่าการใช้ชีวิตมันเต็มไปด้วยความหวาดระแวงอะนะ
ยากลำบาก ระหวาดระแวงใช่ค่ะ
เออแล้วก็ลำบากนะครับเดี๋ยวตามต่ออย่างต่อเนื่องนะครับ